สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ แจ้งไว้เลย ไลน์ ไอ ดี นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้เหมือนเดิมนะครับ ต้นคลิปออกสตาร์ทเหมือนเดิมทุกคลิปนะครับ เพื่อจะได้จำกันได้นะครับ ก็ช่องทางการติดต่อ ก็ผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปนะครับสำหรับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็ถ้ามีเหรียญที่ตรงตามรายการที่ผมรับซื้อก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับทาง ไลน์ ย้ำนะครับว่ายังติดต่อได้นะครับ มีสมาชิกใหม่ๆ ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดู ทุกๆวันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สำหรับการแจ้งการตอบกลับนะครับ ผมจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ เน้นนะครับว่าทยอยตอบกลับไม่ใช่ว่าส่งข้อความมาแล้วผมจะตอบกลับเลยนะครับ ก็ขอแจ้งไว้นิดนึงนะครับ หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ ผม ทำช่องนี้คนเดียวนะครับ ไม่มีทีมงานจะทยอยตอบกลับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ มี คุณพี่นะครับ ก็ต้องเป็นคุณพี่แหละนะครับ ว่าส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูทาง ไลน์ นะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ก็ ส่งมาทางไลน์นั้นนะครับ ก็แต่ว่าคือติดต่อได้ทั้งสองไลน์นะครับ นี่นะครับ พี่เขาก็ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับ ตอนแรก <coughs> ส่งข้อความมาก่อนนะครับ บอกว่ามีเหรียญอันนี้อันนี้อันนี้ ผมก็บอกว่าส่งรูปมา พี่เขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับ แล้วก็ อ่าอยู่จากจังอยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ ส่งมาขายลพบุรีส่งมาสุราษฎร์ธานีก็สองวันนะครับสองวันอ่า สองคืนดีกว่านะครับ นับคืนดีกว่า <laughs> สองคืนถึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณพี่ท่านนี้ส่งเหรียญอะไรมาบ้างนะครับ เป็นเหรียญที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ ผมอาจจะมารีวิวบ่อยนะครับ แต่ว่า <coughs> การรีวิวนั้นมีข้อดีนะครับ ก็คือ แสดงให้เห็นว่ามีการส่งเหรียญมาขายจริงนะครับ มีการส่งเหรียญมาขายจริง ดียังไงก็คือแบบ อย่างน้อยอ่ะเพื่อนๆได้รู้นะครับว่า เหรียญยังมีโอกาสพบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญเห็นไหมครับ มัดมาเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับไม่มีแล้วนะครับ พัสดุมาถึงช่วงบ่ายนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งได้มาแกะ <coughs> ผมเพิ่งได้มาขออภัยนะครับ เสียงหายนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ก็ พัสดุมาถึงช่วงบ่ายนะครับ แต่ว่าผมติดภารกิจเพิ่งได้มาแกะช่วงเย็นนะครับ นี่ก็ประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับ เผื่อคุณพี่ดูคลิปอยู่นะครับ คือผมเพิ่งมาแกะนะครับ พอดีไปรับลูกแล้วก็มีภารกิจหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับว่า มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ที่อ่าที่พี่ส่งมาส่งมาขายนะครับ ก็ สิ่งที่ <coughs> ขาดไม่ได้นะครับที่ส่งมาพร้อมกับเหรียญนะครับก็คือ อ่าเลขที่บัญชีนะครับเดี๋ยวตรวจสอบเรียบร้อยผม โอนเงินให้นะครับไม่เกินสิบนาทีผมโอนเงินให้นะครับหลังจากที่บันทึกคลิปผมตรวจสอบเหรียญเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนของการส่งเหรียญมาขายนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ มาดูกันนะครับว่า ตรงตามที่แจ้งกันไว้หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตแกะนะครับก็ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขอแกะก่อนนะครับ มันช้าเกินไปนะครับผมขอแบบ เร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ขอแบบเร็วๆเลยนะครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ อ่า <coughs> ขอแบบเร็วๆเลยนะครับ อ่ะไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะกันนานนะครับ โอเคเดี๋ยวจะได้นับจำนวนกันเลยนะครับว่า ส่งมาเท่าไหร่นะครับ โอเค <coughs> อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าส่งมาเท่าไหร่สิบบาท สิบห้าบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบส่งมายี่สิบห้าบาทนะครับเนี่ย คุณพี่ท่านนี้จากลพบุรีนะครับส่งเหรียญมาให้ผมยี่สิบห้าบาท คุ้นๆไหมครับเหรียญอะไรนะครับ ผมว่าน่าจะคุ้นนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่เรายังใช้กันอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับมือใหม่หรือว่าท่านที่เพิ่งมารับชมเป็นครั้งแรกนะครับอาจจะยังไม่เชื่อว่าเหรียญเหล่านี้ขายได้จริงอาจจะยังไม่เชื่อว่าช่องผมซื้อจริงหรือเปล่านะครับผมไม่ได้ทำคลิปออกมาหลอกแน่นอนผมไม่ได้ทำคลิปออกมาเพื่อจะหวัง รายได้จากยอดวิว YouTube นะครับรายได้หลักๆของผมคือตรงนี้นี่รายได้หลักๆของผมก็คือผมซื้อเหรียญมาขายกำไรจากการขายเหรียญคือรายได้หลักของผมนะครับ ผมไม่มาทำคลิปหลอกแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเหรียญบาทสิบบาท เหรียญบาทสิบบาท พิเศษยังไงทำไมผมถึงซื้อนะครับ เหรียญแรก เห็นไหมครับ ปีสองเก้า เหรียญที่สอง ปีสองเก้าอันนี้เป็นช่อฟ้าสั้นหมดเลยนะครับที่พี่เขาแจ้งมา สองบาท สามบาท <coughs> สี่บาท นี่นะครับ ห้าบาท หกบาท เจ็ดบาท <coughs> แปดบาท นะครับ เก้าบาท สิบ บาทนะครับ สิบ บาทนะครับ แค่สิบ บาท เปลี่ยนเป็นเงิน สองพัน บาทได้นะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ มือใหม่ยังไม่รู้นะครับเนี่ยลองดูไว้เลยนะครับแต่ว่าต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับอันนี้ช่อฟ้าสั้นนะครับ สิบ บาทนะครับเปลี่ยนเป็นเงิน สองพัน บาทนะครับตกเหรียญละสองร้อยบาทนะครับก็คือราคาที่ผมรับซื้อนะครับขอไม่ดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับอาจจะมีนะครับคงต้องมีแหละหลายๆท่านบอกโอ้มันกำไร กำไรมากเลยเนี่ยซื้อเหรียญละสองร้อยนะครับลองไปดูได้นะครับผมขายราคาเหรียญละเท่าไหร่ลองไปดูทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับว่าผมขายเหรียญละเท่าไหร่นะครับกำไรที่ผมขายยังไม่เท่ากับ ที่พี่เขาเจอด้วยตัวเองนะครับ นี่นะครับ สิบ บาท ขายได้ สองพัน นะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับแล้วก็ส่งมาขายบ่อยนะครับไม่ใช่เหรียญหายากแบบมากๆไม่ใช่เหรียญหลักหมื่นหลักแสน เหรียญหลักร้อยนี่แหละครับเนี่ยเหรียญหลักร้อยเนี่ย ผมทำคลิปรับซื้อหลักร้อยนี่แหละครับแต่ว่า หลักร้อยทีละสิบเหรียญก็เป็น สองพัน นะครับนี่นะครับถ้าหลักร้อยทีละร้อยเหรียญนะครับก็เป็น สองหมื่น นะครับก็ลองลองพิจารณากันดูนะครับอ่าเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ตั้งใจจะขายเหรียญแบบ ต้องขายเหรียญหลักหมื่นหลักแสนดูแต่คลิปของช่องที่ทำหลักหมื่นหลักแสนไม่เคยไม่แบบไม่ค่อยสนใจเหรียญหลักร้อยแบบนี้นะครับเหรียญหลักร้อยแบบนี้นะครับคือส่งมาขายได้ทุกวันนะครับนี่นะครับอันนี้สิบบาทได้ สองพัน <coughs> อันนี้ห้าบาท ห้าบาทเหรียญนี้ได้สี่ร้อย นะครับเพื่อนๆเนี่ยจริงๆนะครับนักสะสมรุ่นใหม่ๆมือใหม่ยังไม่เชื่อเชื่อผมนะครับ ดูคลิปของผมย้อนหลังก็ได้ผมซื้อมาเยอะแล้วนะครับผมทำช่อง YouTube ไม่ถึงหนึ่งปีนะครับผมซื้อของเข้ามาแบบ ไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย กล่องอะนะครับมีส่งมาขายคือคือจริงๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ขายได้นะครับเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับห้าบาท ได้สี่ร้อยนะครับ สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับ อันนี้ สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับค่าส่งไม่ต้องคิดนะครับค่าส่งไม่ต้องรวมเดี๋ยวผมออกค่าส่งให้อีกห้าสิบบาทนะครับผมซื้อแบบมิตรภาพนะครับ <laughs> ซื้อแบบผมพอไปขายต่อได้มีกำไรไม่ต้องมากมายนะครับคือผมก็ก็ก็พอได้นะครับแล้วมาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญสิบบาท เหรียญนี้หายากนะครับแต่ว่าก็ยังมีโอกาสพบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับสภาพนี้เจอในระบบหมุนเวียนแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆสิบบาทขายได้เก้าร้อยนะครับ ลองดูนะครับ ใครบอกว่าผมซื้อถูก คือผมก็ซื้อได้เต็มที่เท่านี้นะครับ ผมอาจจะขายออกเหรียญละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ กำไรผมแค่สองร้อยบาทนะครับ ส่วนพี่ที่เจอนะครับ ขายได้เก้าร้อย กำไรแปดร้อยเก้าสิบบาท คือมันมันก็ มันก็ลองคิดดูนะครับว่าผมผมผมสมควรที่จะต้องบวกกำไรเท่าไหร่นะครับ เหรียญล่าสุดที่ผมขายออกไป ผมขายเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กำไรผมไม่ได้เท่ากับคุณพี่ที่ส่งมาขายเลย อันนี้ก็คือบอกกันตรงๆ คือผมทำช่องเน้นชัดเจนนะครับ คือผมซื้อเท่าไหร่ผม อยากรู้ว่าผมขายเท่าไหร่ไปติดตามช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ไม่ได้โปรโมทช่องแต่ไปดูได้นะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญคือช่องอีกหนึ่งช่องทางที่ผมนำเหรียญออกมาแบ่งปัน แล้วก็เป็นช่องทางให้กับเพื่อนๆได้ไปเช็คราคาซื้อขายเหรียญนะครับ ก็เป็นประโยชน์ ทั้งนั้นนะครับ ช่อง YouTube ที่ผมทำนะครับ อันนี้เหรียญละเก้าร้อยนะครับ เดี๋ยวมาบวกกันเล่นๆนะครับ ว่าชุดนี้พี่เขาได้ไปเท่าไหร่นะครับ จากจากหน้าเหรียญ ยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้ ยี่สิบห้าบาท สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้เก้าร้อย เก้าร้อยบวกกับอันนี้สี่ร้อย นะครับ เป็น หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บวกกับ บวกกับอันนี้อีก สองพัน นะครับ บวกกับอันนี้อีก สองพัน นะครับ เหรียญบาทอีก สองพัน นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บวกกับ สองพัน นะครับ เนี่ย ได้เปลี่ยนเป็นเงิน สามพันสามร้อย บาท นะครับ สามพันสามร้อย บาท ผมช่วยค่าจัดส่ง ห้าสิบ นะครับ แบบ แบบคุยกันง่ายๆอ่ะ คือผมก็ไม่ได้แบบคุยยากเย็นอะไรนะครับ ก็คือคุยกับพี่เขานะครับ พี่เขา อ่ายินดีแบ่งปัน ผมก็ยินดีซื้อกำไรมันต้องมีอยู่แล้ว กำไรส่วนต่างที่ผมขาย แต่ก็ลองคิดดูว่ากำไรผมมากมาย จนแบบขายแค่นี้แล้วผมรวยเลยหรือเปล่านะครับ ลองคิดดูนะครับ ผมไม่ได้เน้นแบบ อ่า ขายชิ้นเดียวรวย ผมเน้นแบบ อย่างละนิด อย่างละนิด เน้นปริมาณนะครับ ไม่ได้เน้นแบบกำไรต่อเหรียญมากมายอะไรเลยนะครับ ก็ ยี่สิบห้า บาท ได้ สามพันสามร้อย นะครับ อันนี้เรื่องจริง แล้วก็มีให้เห็นบ่อยๆ ทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับ มีให้เห็นบ่อยๆ ก็คือมีส่งมาขายบ่อยๆ แบบเนี้ย นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ว่าเหรียญหมุนเวียนที่ผมมาทำรับซื้อ มันน่าสนใจไหมนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อแบบเหรียญ สิบ บาทปี สามสาม เพราะผมรู้ว่ามันหายากนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเหรียญ ห้า บาทครุฑ แบบพระเศียรเล็ก นะครับ เพราะรู้ว่ามันหายากนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเหรียญ ห้าบาทเรือหงส์ ปีสองเก้า นะครับ เพราะผมรู้ว่ามันหายากนะครับผมมารับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยพวกนี้ ผมไม่ได้บอกว่าหาง่าย แต่ว่ามันมีโอกาส พบเจอมากกว่าเหรียญแบบ หายากๆพวกนั้นนะครับเป็นทางเลือกในการที่จะหาเหรียญนะครับหลายๆท่านหวัง หวังในสิ่งที่แบบ มันหายากมากๆแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่มีทางเจอ มันมีโอกาสเจอนะครับแต่เพื่อนๆลองเทียบเปอร์เซ็นต์ดูนะครับว่า โอกาสที่เพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ขายอ่ะมันเมื่อไหร่นะครับลองกลับมามองเหรียญที่ผมทำคลิปรับซื้อดูนะครับผมอาจจะทำคลิปซ้ำๆแต่มันก็เป็นสิ่งที่แบบ ส่งมาขายกันทุกวันนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมรีบโอนเงินนะครับเพราะว่าพี่เขา อ่า เหมือนกับส่งมาขายอะพี่เขาไม่ใช่ไม่เชิงว่ากังวลนะครับเหมือนกับ ไม่ใช่กลัวว่าไม่ได้เงินแต่พี่เหมือนกับ กลัวว่าของจะไม่ถึงนะครับก็คือผมเข้าใจนะครับแต่ว่า ของถึงเรียบร้อยนะครับก็ผมบางครั้งถ้าถ้าส่งมาขายอ่ะแล้วแจ้งผมคือผมจะช่วยตรวจสอบได้แต่ถ้าการส่งมาขายแล้วส่งมาแบบไม่แจ้งผมอ่ะอันนั้นมีโอกาสของหายสูงนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้มากนะครับจากจังหวัด ลพบุรีนะครับที่แบ่งปันเหรียญมาให้ผมนะครับเดี๋ยวผมก็โอนเงินให้เลยนะครับไม่เกินไม่เกินหกโมงหกโมงเย็นนะครับไม่เกินสิบห้านาทีเดี๋ยวผมโอนให้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมบันทึกคลิปเสร็จแล้วผมโอนให้พี่เลยแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาแกะ ค่อยมาแกะอีกหนึ่งกล่องนะครับ นี่นะครับมีอีกหนึ่งกล่องนะครับอันนี้คือกล่องที่สองเอ่อที่ส่งมานะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับ ช่อง SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้เน้นรับซื้อเหรียญนะครับรับซื้อเหรียญที่มีโอกาสพบเจอได้ในระบบหมุนเวียนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ไปต่อไม่ถูกแล้วจบดีกว่าเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ